ทดสอบอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Enern นะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ เครื่องนี้ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ ทดสอบกับ แอร์ธรรมดานะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ก็เปิดมาทั้งวันนะครับ ตอนนี้แดดไม่มีแล้ว จะเห็นว่าตอนนี้มีการดึงกระแสกลับนะครับ ติดลบ ถ้ามีการชาร์จนะครับ จะเป็นบวก อันนี้เป็นแอปของ บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เมื่อแสงแดดเริ่มมานะ กระแสก็จะลดลงนะครับ ก็จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลัก ก็ยังมีการใช้แบตอยู่นะครับ ถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่ก็แปลว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆ แล้วก็มีไฟเหลือชาร์จลงแบตนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะฮะ สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาที เปิดทดสอบกันยาวๆนะครับ ใช้ได้ปกติ ดึงไฟที่ เจ็ดร้อยสามสิบสาม วัตต์
ความรวยที่มีคนฟังและอยากจะฟัง
ต่อใช้แบต
การล้านนา
กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ จำนวน สิบ แผงอนุกรมกันเข้ามา ก็ไม่ได้ใช้ เอ ซี นะครับ จ่ายเข้าได้นะครับ ถ้าจ่ายปุ๊บนะมันจะบายพาสเลย เนื่องจากว่าตั้งค่าแรงดันกลับไปใช้แบตค่อนข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวลองดู จ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องนะครับ อ่าบายพาสเลยนะครับ ต้องไปดูว่ากลับไปใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ดูการตั้งค่า ตั้งเป็น เอส โอ แอล นะครับ ก็ไม่ได้แก้อะไร อันนี้ตัดจากแบตเตอรี่นะครับ ไปใช้ไฟจากการไฟฟ้า ในขณะที่มีไฟ เอ ซี in นะครับ ถ้าไม่มีไฟ เอ ซี in มันจะไปใช้เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กลับมาใช้แบตเตอรี่ที่ ห้าสิบสอง เนี่ยครับ เนื่องจากตอนนี้มันก้ำกึ่งอยู่นะครับ มันต้องข้ามไปอีกโวลต์หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ห้าสิบสาม มันถึงจะกลับมาใช้แบตเตอรี่ เดี๋ยวลองตั้งค่าให้มันต่ำลงดูนะครับ ว่ามันจะตัดการบายพาสออกหรือเปล่า ผมตั้งค่าเป็นชนิดแบตลิเธียมนะครับ ถ้าจะใช้งานจริงๆก็ต้องตั้งค่าให้ตรงตามแบตชนิดแบตที่เราใช้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ โวลต์ กลับมาใช้แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราดูนะครับ ว่าแรงดันต่ำกว่า แบตเตอรี่มันจะตัดหรือเปล่า อ๋อ อยู่ที่โหมดการใช้งานด้วยนะครับ ไปใหม่นะครับ เป็นโหมด เอส บี ยู ครับ นั่นเห็นไหมครับ อยู่ที่โหมดการใช้งานด้วยครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะแล้วอยากให้มัน ทำงานตามโปรแกรมที่เราตั้งนะครับ ก็ใช้โหมด เอส บี ยู ก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ เมื่อแดดอ่อนก็จะไปใช้แบตนะ เมื่อแดดมานะก็จะกลับไปใช้แผงโซลาร์เซลล์ส่วนที่เหลือก็จะ ชาร์จลงแบตนะครับ จะเห็นว่าลูกศรตัวนี้นะชี้ไปทาง อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือมันดึงไฟไปใช้อยู่ครับ แต่ถ้าลูกศรชี้เข้าที่แบตเตอรี่ก็คือว่าไฟจากแผงมันเหลือ เหลือจากการใช้งานนะครับ มันก็จะชาร์จลงแบต เดี๋ยวผมจะ ลองตัดแอร์ดูนะครับ ให้เป็นพัดลม เพื่อให้เห็นว่า เนี่ยนะครับ ไม่มีการใช้โหลดนะ เหลือแต่แผงล้วนๆ มันก็จะชาร์จลงแบตแบบนี้ ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ test อยู่ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับเนื่องจากว่าไปข้างนอกก็เปิดทิ้งไว้นะครับ test ทิ้งไว้ เพื่อให้มั่นใจ ก่อนที่ลูกค้าจะเอาไปใช้งานจริงนะครับ ใช้ บี เอ็ม เอส ของจี้กง แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด สองร้อย แอมป์ นี่นะครับ ไฟเหลือก็จะมีการชาร์จลงแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ถ้าติดลบแปลว่าดึงไฟไปใช้งาน เอาละเรียบร้อยสำหรับเครื่องนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ